เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาวเกม GTA V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มี mod ภาพสวยอีกหนึ่งตัวมาแจกนะครับ mod ตัวนี้เนี่ย นะครับ ต้องมีสเปคคอมสักหน่อย แล้วก็สามารถลงติดได้กับทุกประเทศด้วยนะครับ รายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสอนลงแล้วก็จะไปทดสอบกับเมืองที่มันมีระบบ Pure Mode ด้วย วันนี้ผมจะไปทดสอบกับเมือง God of Story นะครับ เพราะว่าเมือง God of Story เนี่ยมันติดระบบ Pure Mode L2 ครับ ตอนนี้จะรีเซิร์ฟเวอร์แล้วเหลืออีก 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รายละเอียดนะครับมันเป็นยังไงนะครับนี่ นะครับ น้ำเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมจะขอลง ReShade ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปสอนลงนะครับ ผมจะใช้ ReShade ของตัวเองนะครับ PI 02แล้วกันนะครับ ก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เราดูคลื่นน้ำนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มันสวยมันเป็นคลื่นมันเป็นหมุนๆขึ้นมานะครับ บอกได้เลยว่า mod ตัวนี้สวยมากนะครับ ลงติดกับทุกประเทศนะครับ ลงได้กับในส่วนของ ระบบ Pure Mode นะครับ ใช้ได้ทั้ง L1 แล้วก็ L2 เพราะว่า mod ตัวนี้เนี่ยมันคือ ENB นั่นเองครับ เอา ENB มาใช้แทนนะครับ ใช้ ENB กับ ReShade นะครับ มันสามารถลงได้กับทุกประเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ เราเห็นน้ำไหมครับว่ามันเป็นหยุ่มๆๆๆอย่างนี้เนี่ย ซึ่งสวยมากนะครับ ผมจะปิด ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ นะครับ ผมจะใช้ ReShade ประมาณนี้ให้ดูแล้วกัน เราเห็นความต่างของน้ำไหมนะครับ ว่ามันสวยเลยนะครับ ENB ตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับที่ผมเคยสอนลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมได้ไปเล่น mod Redux มาแล้วนะครับ ผมมองว่าเราน่าจะพัฒนา ENB ให้มันดีๆหน่อยสักหนึ่งตัวนะครับ เอามาใช้งานนะครับ เอามาทำให้มันลงได้กับทุกประเทศนะครับ มันน่าสนใจมากกว่านะครับ ผมชอบน้ำอะไรพวกนี้มากเลยนะ คือสวยมากนะครับ ในส่วนของ ReShade เนี่ย ผมมีให้ดาวน์โหลดประมาณ 40 กว่าตัวเลยนะครับ อยู่ในดิสนะครับ มี นะครับ ให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ฟองน้ำนะครับ ซึ่งสวยมากเลยนะครับ มา ประมาณนี้นะครับ แล้วเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของการตั้งค่านะครับ จะเล่น mod ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำการตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าควรจะตั้งค่ายังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องปรับอะไรบ้างนะครับ มีแค่นี้นะครับ ในส่วนของ shader นะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น very high เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น x2 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ water เนี่ยต้องเป็น very high นะครับ ใครที่ไม่สามารถปรับตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ลง mod ตัวนี้เลย เพราะว่ามันกินสเปคนะครับ อย่างของผมดูตอนนี้สิ 120 fps นะครับ กิน fps มากนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็น normal นะครับ นี่ตอนที่ผมลืมปิดเนี่ยโอเค เดี๋ยวปิดให้นะครับ โอเค มันจะได้ FPS เท่าไหร่นะครับ 160 นะครับคือขั้นต่ำนะครับโอ้170 160 170 เลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็คือตามนี้นะครับในการตั้งค่านะครับ เริ่มต้นนะครับ อยากจะเล่น mod ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับในส่วนของ shader นะครับ เป็น very high นะครับ แล้วก็ reflection นะครับ MSAA เป็น X2 นะครับ แล้วก็ water quality เนี่ยเป็น very high นะครับ ปรับแค่ 3 อย่างเท่านี้นะครับ พอที่เหลือเนี่ยปิดนะครับ จะปิดเงาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยที่เหลือเป็น normal นะครับ ตามนี้นะครับ เราจะได้รายละเอียดที่สวยมาก 2 ในส่วนของ ReShade เนี่ย ReShade เนี่ยผมแนะนำว่าไปเอาในดิสนะครับ ผมทำ ReShade เอาไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น 03 นะครับ PI 03 เดี๋ยวไปลงดีกว่า แล้วก็ไปทดสอบที่เมือง God of Story นะครับ ว่าประเทศที่มันมีระบบ Pure Mode เนี่ยลง mod แบบนี้ไปนะครับ มันจะใช้งานได้ไหมไป ครับผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมตั้งว่า FS นะครับ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ ตั้งโฟลเดอร์ว่า FS นะครับ เปิดมาดูดีกว่านะครับ มา โอเคนะครับ ในนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน มี FiveM แล้วก็ GTA นะครับ เราต้องลงใน GTA V นะครับ เปิดตำแหน่งของเกม GTA V ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมได้แอบเปิดเอาไว้แล้วนะครับ นี่คือโฟลเดอร์ของเกม GTA V ของผมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปิดในใครที่ใช้เกมใน Epic ก็ไปเปิด ใครที่ใช้เกมใน Steam ก็ไปเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาลงนะครับ มาที่ GTA ก่อนนะครับ มาลงใน GTA V ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอ ENB นะครับ ให้เราลงนะครับ แล้วก็ทำการคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากแล้วก็วางไปในนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดซ้ำไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็2นะครับ ผมจะสอนลบไปเลยนะครับ สมมุติว่าเราเล่นไปแล้วหรือว่า ENB เนี่ยมันกินสเปคนะครับ เราอยากจะลบ ENB ทิ้งเนี่ยนะครับ เราลบยังไงนะครับ ให้เราคลุมเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเราเล่นไปแล้วนะครับ ENB เนี่ยมันกินสเปคเนี่ยเราอยากลบเนี่ยลบไง ให้เราคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็วางทับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นั้นกดบันทึกนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยมาที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งในไฟล์ของ FiveM เนี่ยมันจะมีแถบสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาไป 1 อันนะครับ ให้เอาเมาส์มาชี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วเลือก delete นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะลบในส่วนของ ENB ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ผมจะลงไปนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วใน GTA นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูในไฟล์นะครับ ย้อนกลับนะครับ มันจะมีในหัวข้อ FiveM นะครับ FiveM เนี่ยต้องลงอะไรบ้าง ลงที่ plugin นะครับ คลิกเข้ามาก็จะมีประมาณนี้นะครับ plugin นะครับ มาที่ไอคอน FiveM นะครับ คลิกขวา Open File Location นะครับ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็มาที่ plugin นะครับ หรือว่าลากตัวนี้ลงได้เลยนะครับ เราก็ทำการลากลงไปได้เลยนะ แบบนี้ วางตรงที่มันเป็นไฟล์พวกนี้นะ หรือว่าไฟล์สีขาวก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมลงไปแล้วเนี่ยมันให้กด 3 ก็กดไปเลยนะครับ มันจะเข้ามาในนี้เองอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ ว่าลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ผมก็ทำการเข้าในเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่เมือง God of Story นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ mod ที่เราลงไปเนี่ยหรือว่า preset ENB นะครับ มันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ ลงกับเมืองที่มีระบบ Pure Mode อย่าง ตอนนี้มันเป็นระบบ Pure Mode แบบ L1 นะครับ ใครที่เล่นเมือง God of Story อยู่ก็จะรู้ดีอยู่ว่าเมืองนี้นะครับ มันติดระบบ Pure Mode L1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลง ENB ไปแล้วเนี่ย หรือว่า mod แบบนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ไหมนะครับ มา โอเค ปั๊บนะครับ เราเห็นไหมครับว่า ในส่วนของอันนี้รถเนี่ยมันไม่เงาเพราะว่าผม setting เอาไว้ที่เปิดให้ดูนะครับ การตั้งค่าก็คือมันปรับต่ำนะครับ มันก็เลยไม่ได้เห็นเงาหรือเห็นอะไรนะครับ ก็เป็นเนี่ยนะครับแค่นี้ นะครับ ถ้าใครจะปรับสุดก็ได้นะ FPS ถือว่าดีมาก 180 190 สุดนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าต่อให้เป็นระบบ Pure Mode L1 หรือว่าระบบ Pure Mode L2 ครับ ลงได้นะครับ สวย นะครับ แล้วดูน้ำสิ โอ้โห สุดนะครับ สวยจริงๆนะครับ นะครับ รายละเอียดในส่วนของสีและแสงเงาอะไรต่างๆนะครับ เราไปใช้ Reshade นะครับ แทนครับ มันถึงจะได้นะครับ ผมก็ มองดูแล้วนะครับว่า Reshade ที่ผมทำเนี่ยตัวไหนมันจะสวยนะครับ ผมก็ว่า 02 นะครับ น่าจะแจ่มที่สุดแล้วแหละนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็น PI 02 แล้วกัน จะได้ความสว่างนะครับ FPS ดีนะ 180 190 ถือว่าเยอะนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นน้ำอะไรต่างๆ สีสัน PI 02 เนี่ย สีสันก็สวยนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียด ตัวรถเนี่ยมันแห้งนะครับ ขออนุญาตเพิ่มรายละเอียดแล้วกันนะครับ ปรับในส่วนของ อะไรอะนะครับ reflection นะครับ เป็น ultra เลยแล้วกันนะครับ มันดูคมๆหน่อยนะครับนี่นะครับ เราดูสิ รถก็สวยนะ ไม่ใช่ว่ารถมันไม่สวยนะครับ เราดูรถนะครับ อดีได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ แล้วก็ขอมุมไกลนะครับ ขอแคปเป็นรูป หน้าปกแล้วกันครับ ถือว่าได้นะ สวยใช้ได้นะครับ มันเกิดจาก Reshade ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ภาพรายละเอียดเนี่ย มันออกมาสวยนะครับ ไม่ได้กิน FPS มากนะครับ บอกได้เลยว่า ไม่รู้แล้วแต่ประเทศนะครับ ประเทศนี้มันไม่ค่อยกินสเปคนะครับ พูดได้เต็มปากเลยนะครับ อวยให้เขาเลยนะว่าเมือง God of Story นะครับ เป็นเมืองที่ดีที่สุดสำหรับเล่น story แนว story comedy นะครับ เป็นเมืองที่ดีที่สุดนะครับ บอกได้เลยว่าเอา mod ตัวนี้มาใช้แทนนะครับ หรือว่าใครที่เล่นเมือง roleplay ที่ติดระบบ Pure Mode L2 นะครับ เอาไปใช้นะครับ ตอนที่เราตกปลาเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากเลยนะครับ เวลาที่เราตกปลาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้าเมือง roleplay เลยนะครับ ก็จะมีแค่เมืองแนวนี้นะครับ ที่ผมจะเล่นนะครับ FPS ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็สวยเลยแหละนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ mod หรือว่าหา mod ลงในเกม FiveM ผมฝาก Channel PI Gamer ไว้ด้วยนะครับ ฝากตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ก็เลยตั้งว่า FS นะครับ อาจจะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปจินตนาการเอาเองแล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ